รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับขอต้อนรับคุณชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The Idol คนบันดาลใจครับเช่นเคยนะครับเราจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมซึ่งในค่ำคืนนี้ครับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเรานั้นเป็นแพทย์หญิงที่ก่อตั้งผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า g i ฟฟินขึ้นมาในเมืองไทยครับซึ่งปัจจุบันนี้หลายๆคนคงไม่มีใครไม่รู้จักผลิตภัณฑ์นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ยังมีหลายคนครับที่ยังสงสัยว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วธุรกิจประเภทนี้เขาทำกันอย่างไรแล้วจริงๆแล้วเขาไปได้แนวคิดนี้มาจากไหนเรามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่เป็นคนก่อตั้งผลิตภัณฑ์กิฟรินขึ้นมาครับแพทย์หญิงนักนิน่ไพบูลไปชมกันเลยครับสนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิง LG i ์ v e r จ e อเยิ่งเงียบยิ่งประหยัดยิ่งน่าลงทุน ื่อชีวิตถึงจุดหนึ่งที่มันเป็นถึงทางตันเนี่ยพี่จะสู้ชีวิตเป็นของเราอะ่ะมันก็แค่ชีวิตเดียวถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองแล้วเราจะเชื่อใครถ้าหัวพี่เนี่ยเคยสร้างแบรนด์ที่1และประสบความสําเร็จด้วยตัวของพี่พี่ต้องสร้างแบรนด์ที่2ให้เกิดได้ สวัสดีค่ะแพทย์หญิงนรินีไพบูนนะครับหรือว่าอีกชื่อนึงเรียกว่าคุณหมอต้อยใช่ไหมครับใช่ค่ะจริงๆแล้วสามารถบอกได้ไหมครับว่าคุณหมอต้อยเป็นเจ้าของธุรกิจกิฟฟอรีนเออจริงๆถ้าคูพูดถึงในด้านของนิติน,นยายนะคะ,คะก็จะมีพี่กับน้องชายค่ะคุณหมอจัก,กรพงศ์นะคะสองคนก็คือหุ้นส่วนของบริษัทกิฟฟอรีนเองเนี่ยอาจจะได้ชื่อว่าเป็นขายตรงแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เป็นขายตรงที่ต้องเรียกว่าพัฒนารูปแบบที่ทําให้คนไทยมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็เป็นเจ้าของจริิงงๆซึ่มีีบรษัทเดยวในโลก สัขายตรงเหจะไม่ได้ใช้วิธีการนี้เลยเออคุณหมอใต้โตมายัางไงครับเอ <ๆ S 2> เอโตมายัางไงอะหละคะคุณแม่เป็นครูคุณพ่อเป็นหานอากาศก็ต้องเรียกว,ว่าเป็นคนชั้นกลางที่ไม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่เพราะเอิว่าได้ไปเรียนในโรงเรียนที่ลูกคนรวยก็เรียนกันโรงเรียนอะไรครับ ะนะคะที่โรงเรียนเนี่ยทำให้พี่มีความรู้สึกว่าพี่รู้จักรุ่นพี่รุ่นเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นเจ้าของสินค้าตระกูลที่แบรนด์ด,ดังๆพี่ก็มีความรู้สึกว่าเขามีความมั่นคงจริงๆนะทุกๆวินาทีเนี่ยมันเหมือนกับมีเงินไหลเข้ามาหากระปุกอ,อมสินของครอบครัวของเขาตลอดไปจนช่วยลูกช่วยหลานช่วยเหล่าแม,ม่ังไคนจะต้องบริโภคของบริโภคสินค้าแล้วตอนนั้นพี่ต้อยคิดยังไงครับเอ้ยบ้านเราไม่ได้ทําธุรกิจเราอยากทําโตขึ้นเราทำธุรกิจพ่อแม่เพื่อนดีกว่าไม่ไม่พี่อยากเป็นหมอ อ๋ออยากเป็นคุณหมอที่ไม่สนใจเลยเรื่องที่ว่ามันเป็นแค่คอนเซปต์หรือมันเป็นแค่ความรู้ที่เข้ามาในใจพี่ก็สอบเข,าขา้าคณะแพทยศาสตร์จุฬาครับนะคะก็เรียนหมอไป6กปีด้วยความสุขไม่ได้คิดเรื่องธุรกิจเลยเลยก็อยู่จุฬามีความสุขดีพอจบแล้วก็ต้องเลือกเฉพาะทางครับตอนนั้นก็ชอบไปสองอย่างเท่ากันเลยคือชอบสูตินรีเวชแลวพี่ก็ชอบผิวหนงังหรือสกิน แต่ใน,นที่สุดมันก็ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเลือกอะไรครับเลือกสูตินรีวเวชพี่อยากเรียนผิวหนังด้วยมไม่ใช่ไม่อยากเรียนเพราะฉะนั้นความที่อยากเรียนค้างอยู่ในใจเนี่ยถึงแม้ว่าจะเรียนสูนี่ก็เอาหนังสือที่เกี่ยวกับผิวหนังตำราผิวหนังเนี่ยมาดูแล้วพี่ก็มีรุ่นพี่ที่เคารพนับถือเนี่ยเป็นคุณหมอผิวหนังตอนสมัยนู้นเนี่ยยังเป็นนักศึกษาแพทย์ตอนเย็นๆพี่เขารักษาคนไข้ก็ขอเข้าไปดูด้วย พี่เขารักษาคนไข้ย,ยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาดูยังไงหน้าอย่างนี้พี่เขาให้ยาอะไรอย่างเงี้ยดูจนต้องเรียกว่าในแง่ของทักษะละเก่งอ่ะ พอจบแล้วก็ไปเป็นหมอสูงช่วงนั้นก็แต่งงานกับคุณหมอด้วยกันนะคะครเราก็เปิดคลินิกเล็กๆเราก็มีการเปิดแผนกเล็กๆรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องหน้าตาแล้วเราก็ใช้ห้องแลบเล็กๆที่ทําในบ้านเนี่ยนะคะผลิตไอตัวเวชสาอ่างที่ใช้สําหรับคลินิกของเราเองตอนนั้นก็มีครีมกันแดดที่กันทั้งรังสีเอและกันทั้งรังสีบีเก๋มากเพราะยังไม่มียี่ห้อยี่ห้ออื่นมีนะคะตอนแรกยังไม่ได้ทําเป็นขายตรงนะคะรักษาคนไข้ที่คลินิกก่อนนี่คนไข้ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น คนไข้ก็เชียร์หมอทําออกมาเป็นยี่ห้อของตัวเองสิคะแล้วไปวางตามร้านนี่ตอนนั้นเขาก็มีด็อกเตอร์นั่นด็อกเตอร์นี่อะไรเงี้ยแต่ของคุณหมอเนี่ยดีนะใช้แล้วดีจนกระทั่งไอ้ความรู้สึกไม่เคยอยา,ากเป็นเจ้าของกิจการเลยเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาว่าแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีเลยไปขอนัดคุยกับห้างด้วยความหวังว่าเราน่าจะมีสิทธิ์นะ่ะเพราะว่าโปรดักต์เราดีแล้วคนไข้เราก็เยอะแต่ปรากฏว่าพอคุยกับห้างแล้วเนี่ยมันก็เลยรู้ว่าทำไม่ได้ บอกว่ามันไม่ง่ายเลยนะที่เครื่องสําอางแบรนด์ไทยจะเกิดได้ถ้าคุณเอามาวางเฉยๆมันก็ขี้ฝุ่นจับอ่ะจ้างให้มันก็ขายไม่ออกคุณต้องมีเงินโฆษณาสักสิบล้านเพราะว่าคนไทยก็จะไม่ใช้ของโนเนมอะ่ะมัไปหาเงินมาลงทุนก่อนนะคะงงคซึ่งพี่เสียใจยที่ไม่มีตังค์เลยตนะอนนั้น จนกระทั่งอีกปีหนึ่งถัานมาเนี่ยก็มีคนมาบอกว่าคุณหมอคุณหมอไปดูขายตรงหลายชั้นไหม MLM Multi l e v e l m เ r k e ก i n g เขากำลังชวนคนเนี่ยมาขายนมผึ้งเขาก็บอกนมผึ้งมันดียังงโ้นดีอย่างงี้แล้วก็ชวนเรามาช่วยเขาขายนมผึ้งแล้วก็ไปชวนเพื่อนมาขายนมผึ้งถ้าเพื่อนขายได้เท่าไหร่คุณก็จะได้เงินจากที่เพื่อนขายด้วยเออนาะพี่ก็ฟังคอนเซ็ปต์มาเราก็ตัดสินใจเปิดบริษัทขายตรงบริษัทแรกซึ่งก็ไม่ใช่กิฟฟรีนะคะ นะคะแต่เป็นบริษัทที่เราก็ขายเวทสัมอาและต่อมาเราก็มีโรงงานที่ผลิตไอ้นี่มากขึ้นเรื่อยๆ2ปีแรกเนี่ยที่ต้องยอมรับวว่าพี่เริ่มธุรกิจแบบพี่ไม่รู้อะไรเลยเปิดเปอร์แต่พี่ขายดีจนพี่นึกไม่ถึงที่อยู่บริษัทแรกมา9ปีนะคะคเงินไหลามาแบบถลม่มทลายเราไม่เคยคิดว่าในชีวิตเราจะได้จับเงินมากข,ขนาดนั้น9ปีแรกเนี่ยก็ถามถึงไรายได้มันก็คือไหลามาเทมาแต่ว่าถามว่ามันจะมีปัญหาต่อไปไหมมีแน่ๆมีแน่ๆเพราะว่า ถ้าแก้ปัญหา3ามเรื่องไม่ได้เนี่ยจะยุ่งมากคือเรื่องไหนบ้างครับหนึ่งคนไทยยังไม่ค่อยเชื่อสินค้าไทยเนี่ยต้องกลัวว่าตอนจะเปิดกิฟเฟอรลินคิดเลยว่าเรื่องนี้จะแก้ไม่ได้ไม่มีทางเกิดสองเนี่ยคนไทยเนี่ยจะมองว่าสินค้าขายตรงเป็นของไม่ดีแพงคุณภาพต่ําเพื่อจะเอาเงินมาให้หนักขายสามเนี่ยคนไทยไม่ชอบเดินขายของอืสามข้อเนี่ยถ้าแก้ไม่ได้พี่ก็ว่าเปิดบริษัทใหม่ก็อยู่นี่ไ้ พรู้ว่าแบงค์ชาติหนูอยากขอคาแนะนําก็อยากจะทําบริษัทขายตรงอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยจะเปิดในอีกสีเดือนข้างหน้านี่แหละท่านก็มองหน้าพี่แบบมองแบบจ้องเลยนะหมอตั้งสติให้ดีนะปีหน้าเศรษฐกิจประเทศไทยจะแย่เก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูกดีกว่า